พี่ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยเหรอ
ฮะ
แล้ววันนี้วันอะไรพี่จำได้ไหม
ก็วันที่ 15 น้อง
แล้วมันเป็นวันสำคัญอะไร
วันสำคัญ อ๋อ ก็วันรดน้ำดำหัวคนเฒ่ามึงก่อน้อง
อะ โอ้ พี่นี่มันแย่จริงๆ เลยนะ วันสำคัญก็จำไม่ได้
น้อง
อุ้ย วันที่ 15 เป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ย
ไป
ต้องไปสนใจหรอก
วะ
อุ้ย
To you. Happy birthday to you.
หนูนึกว่าพี่จะจำวันเกิดฮันนาไม่ได้แล้ว
บ่มีป้อคนไหนจ๋ำวันเกิดลูกได้หรอกน้อง
Wow.
เธอคือทุกอย่าง เธอคือกำลังใจ จะไม่มีวันยอมเสียเธอ